ประเด็นต่อมานะครับอันนี้ ไทยแลนด์โอนลี่ นะใบบัวสรุปว่า
ค่ะ
ก็พบเห็นได้อยู่เรื่อยๆนะครับเสาไฟโผล่ขึ้นกลางถนนนะครับอันนี้ขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูภาพประกอบดูนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดที่นายกลงพื้นที่วันนี้ด้วยใช่ไหม
อืม อืม อ่าใช่ค่ะ เป็นเนี่ยค่ะ เสาไฟตั้งอยู่กลางถนนคอนกรีตภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่ารถสัญจรกันไปยังไงนะคะ แต่ว่า เอ่อ
ที่ไปที่มาอย่างนี้นะฮะคือไอ้ ในตามภาพเนี้ยถนนเนี้ย มันเป็นโครงการขยายถนนแล้วก็พอดีว่ามีเสาไฟเนี่ยไปตั้งปักขวางไว้สี่ต้น
อืม อ่าใช่
อ่านะครับแล้วก็ปรากฏว่าอ่า พอทางผู้รับเหมาทำสัญญาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยแกก็ไม่มาย้าย
อืม
เสาไฟสักที
อ่าใช่ค่ะ
ผู้รับเหมาก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะส่งมอบงานไม่ทันกูก็ไม่รู้แหละกูก็ทำถนนไล่ด่าไปก่อนเลยเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในภาพเลยแหละไฟก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีหลายคนก็กลัวว่าตอนกลางคืนเนี่ยคนต่างถิ่นมาไม่รู้เนี่ย
อืม อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
ขับรถมาเนี่ยแล้วมันไม่เห็นไงใบบัว
ใช่ ก็
ใช่ไหม
อันตรายนะคะ ชนได้เลยนะ
อ่าใช่อันนี้มันก็จะเป็นเคสเดียวกับไอ้เรื่องทำนองว่าสร้างสะพานลอยแล้วก็เจาะรูให้สายไฟผ่านนั่นแหละ
อ่า ใช
คือต่างคนต่างทำไม่ได้มีการประสานงานกัน
่ อืม ค่ะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่มีการร้องเรียนไปนะคะ ก็นายกิตติคำแก่นคูณนะคะ นายกเทศมนตรีตำบลวังชัย เขาก็ได้ออกมาบอกว่าการดำเนินการก่อสร้างนี้นะคะ ก็ได้มีการประสานกับการไฟฟ้าสาขาน้ำพองแล้วนะคะ เพื่อย้ายเสาไฟฟ้าทั้งสี่ต้นออกค่ะ แต่การไฟฟ้าก็ยังไม่มาย้าย เมื่อผู้รับเหมาถึงเวลาลงมือสร้างก็ดำเนินการสร้างทันทีเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสอบรับงานนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้รับมอบหมาย ซึ่ง เอ่อ ประชาชนก็วิตกกังวลนะคะ ก็เลยคิด ก็เลยบอกว่าจะทำการย้าย ต้องมีการขุดถนนที่จุดตั้งเสาไฟก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่ เอ่อ เกิดความเสียหาย โดยผู้รับเหมาเนี่ยจะเป็นผู้รับผิดชอบการซ่อมแซมถนนให้ใช้ได้ตามปกติค่ะ
คือคือคือประเด็นคืออ่าการการก่อสร้างหรือการทำงานของประเทศเราเนี่ยมันแบบมันไม่ได้ประสานงานกันไงมันก็เลยเจอภาพอย่างเงี้ย
อืม ใช่ค่ะ
อะไรวะมันยังไงวะเนี่ย คือมีถนนใช่ไหมแล้วก็เสาไฟเนี่ยก็ก็มาปักโผล่กลางถนนนะแล้วก็ก็เขาก็ไม่ยงไม่ย้ายอะไรทั้งนั้นแหละก็แต่ว่าหลังจากเป็นข่าวเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยรับปากว่าสัปดาห์หน้านะครับจะมาย้ายเสาไฟให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใครผ่านไปมาในหมู่บ้านนี้ต้องระวังด้วยนะครับอันนี้เขาก็ตั้งกลวยนะเอากลวยมากั้นนะครับป้องกันความคนไม่รู้นะครับมาชนนะครับสำหรับ
อ่า อืม ใช่ค่ะ ใช่ สี่ต้นออกเลย ใช่ค่ะ อืม
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้